SM True และ NCT 127 ก้าวหน้าสู่การสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ SM True SM True ก้าวต่อไปสู่การสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ในปี 2568 พร้อมมุ่งไปข้างหน้าด้วยแรงขับเคลื่อนแบบไร้ขีดจำกัดของ NCT 127 NCT 127 เจ้าของสถิติศิลปินวงแรกของค่าย SM Entertainment SM Entertainment ที่สามารถจัดคอนเสิร์ตสเกล stadium ในประเทศไทย และวงที่คว้ารางวัลใหญ่ Overall Grand Prize ดีซัง และ The Best Prize ชิวูซูซัง สำหรับสาขาคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดจากงาน EDAILY Culture Award ด้วย World Tour ครั้งก่อนหน้านี้อย่าง Neo City The Unity โดยพวกเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์พร้อมกำหนดความสนุกครั้งใหม่ตามแบบฉบับของตัวเอง ด้วย World Tour ครั้งที่ 4 ในประเทศไทย NCT 127 4TH Tour Neo City Bangkok The Momentum NCT 127 Fourth Tour Neo City Bangkok The Momentum ในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 19 นาฬิกาและวันอาทิตย์ที่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 19 นาฬิกา ณ Thunderdome Stadium Thunderdome Stadium สำหรับชื่อทัวร์ The Momentum The Momentum สื่อถึงพลังหรือแรงขับเคลื่อนของบางสิ่งที่กำลังมุ่งไปข้างหน้า และสะท้อนถึงพลังงานอันไร้ขีดจำกัดของ NCT 127 NCT 127 ในการสานต่อเพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง รวมถึงความทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่ เวทีที่ยิ่งใหญ่ขึ้นผ่าน World Tour ครั้งที่ 4 นี้เตรียมพุ่งชนเป้าหมายแรกด้วยความร้อนแรงที่เกินต้านจนบัตรหมดเกลี้ยงณกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ 18 และวันที่ 19 มกราคมนี้ พร้อมเร่งเครื่องเต็มกำลังไปสู่ประเทศอื่น ๆ รวมทั้งสิ้น 14 ภูมิภาคในเอเชียและอเมริกา NCT 127 NCT 127 ถือเป็นศิลปินผู้บุกเบิกนวัตกรรมดนตรีแนว Neo Neo หรือแนวใหม่อย่างต่อเนื่องพร้อมแผ่ขยายอิทธิพลให้กับ K-POP ผ่านคอนเซปต์ที่ชัดเจนและสีสันอันเป็นเอกลักษณ์ ที่เพียงแค่ฟังก็จะรู้ได้ทันทีว่าคือ เพลงของ NCT 127 NCT 127 เช่นเพลงแดนซ์ฮิปฮอปนำสมัย ยองงุง อิงซอง Kick It เพลง urban soul ฮิปฮอปกับจังหวะหนักหน่วงที่ติดหู พัน เพลงฮิปฮอปแดนที่มีเสียงขลุ่ยสุด impact Sticker เพลง R&B แดนแสนเศร้าถ่ายทอดการประสานเสียงและเสียงผิวปาก Favorite Vampire เพลงฮิปฮอปแดนอันทรงพลัง จิวจู สอง Buddy เพลงฮิปฮอปแดนสุดดุดัน ไอโย เพลงแดนจังหวะแอฟเร่ Fact Check บูกาซาอุย บูเก้ซีอี และอื่นๆ ล่าสุดกับเพลงแนวโอสคูลฮิปฮอป PP จอดีโอ Walk ที่สื่อถึงความมั่นใจว่า พวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่เดินตามรอยใคร ยืนยันถึงจุดยืนที่ไม่มีใครเทียบได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา NCT 127 NCT 127 ได้พิสูจน์ศักยภาพผ่านกิจกรรมระดับโลกมากมาย รวมถึงการทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วโลกภายใต้แบรนด์ Neo City Neo City ที่ตอกย้ำถึงเอกลักษณ์ของพวกเขาอย่างโดดเด่นและประสบความสำเร็จถล่มทลาย โดยเฉพาะ World Tour ครั้งก่อนหน้านี้ Neo City The Unity Neo City The Unity ที่ผนวกทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการแสดงอันทรงพลังการกำกับที่ยอดเยี่ยมและเวทีสุดตระการตาจนคว้ารางวัลใหญ่ Overall Grand Prize ดีซัง และ The Best Prize ชีวูซูซัง สำหรับสาขาคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดจากงาน EDAILY Culture Award อีกทั้งยังได้รับการยกย่องในฐานะ God of Performance ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังสร้างสถิติอันน่าภาคภูมิใจ กับการขึ้นแท่นเป็นศิลปินวงแรกของค่าย SM Entertainment SM Entertainment ที่สามารถจัดคอนเสิร์ตสเกล สเตเดียมในประเทศไทยโดย World Tour ครั้งนี้ Neo City The Momentum Neo City The Momentum กำลังมุ่งหน้ามามอบประสบการณ์สุดพิเศษแบบไม่เหมือนใครพาทุกคนทะยานสู่จุดสูงสุดของความสนุก พร้อมร่วมสร้างเส้นทางแห่งตำนานบทใหม่ จารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของพวกเขา เปิดจำหน่ายบัตรรอบสมาชิก NCT 127 Membership GL Presale ในวันศุกร์ที่วันที่ 10 มกราคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา59 นาทีเท่านั้นและรอบบุคคลทั่วไปในวันอาทิตย์ที่วันที่ 12 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศและทางเว็บไซต์ บัตรราคา 7,900 Neo City Package บัตรยืน เศษ 6,800 ส่วน 6,500 บัตรยืน เศษ 6,200 ส่วน 5,600 เศษ 5,500 ส่วน 5,200 เศษ 4,200 ส่วน 3 เศษ 600 ส่วน 2,600 บาท พร้อมสิทธิพิเศษสำหรับผู้ซื้อบัตร ติดตามข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางบัญชีโซเชียลมีเดียต่างๆของ SM True